เอ็มหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าสอง
คันที่หนึ่งกับคันที่สามเป็น Jeep Willys ครับ แต่คันตรงกลางไม่แน่ใจว่าเป็น Jeep อะไรครับ
ที่นี่รถ Jeep มีครบทุกอย่างครับ ทั้ง Jeep เล็ก Jeep กลาง Jeep ใหญ่ มีหลายอย่างให้ลูกค้าเดินเลือกเดินชมก็ได้ตามอัธยาศัยครับ มีทั้งรถทั้งเรือทั้ง Copter มีหมดครับ ใครผ่านมาทางมวกเหล็กสระบุรีนะครับ แวะเยี่ยมชมได้นะครับ ร้านอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ มีสังเกตดูมีรถจอดอยู่เยอะแยะครับ เป็นรถ Jeep ครับ
Helicopter ลำนึงเนี่ย
ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ